จัดขวาให้เป็นหนึ่ง สบายสบายมา เพราะนั้นเอาสี่ร้อยหารตลอดสมการแค่นั้นเอง จัดไป เพราะนั้นยี่สิบห้าตัดสี่ร้อยได้เท่าไหร่สิบหกเนาะ และสิบหกตัดสี่ร้อยได้เท่าไหร่ยี่สิบห้าแค่นั้นเอง ด้านขวาเป็นอะไรแน่ๆหนึ่งแค่นั้นเองครูขอเขียนข้างล่างได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องวาดกราฟถูกไหมล่ะอ่ะลอกมาก่อนเนอะ x ลบสามกำลังสองส่วนสิบหก ลบด้วย y บวกสองกำลังสองส่วนยี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งทีนี้จะพอตกราฟได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือตรงเนี้ยมันคือ a กำลังสองเนาะเมื่อกี้ครูลบไปละ ตรงนี้คือ a กำลังสองตรงนี้คือ b กำลังสองแปลว่าอะไร เพราะฉะนั้นแปลว่า a จะเป็นสี่เว้ยแล้ว b จะเป็นเท่าไหร่ b จะเป็นห้าฐานป่ะ ทีนี้ต้องได้ c c ของไฮเปอร์โบลาคือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองห้าครูต้องท่องเพิ่มเหรอใช่อย่าเพิ่งตุยนะสิบหกบวกยี่สิบห้าได้อะไรสี่สิบเอ็ด c ก็เลยได้รูทสี่สิบเอ็ด โหยครูรูทสี่สิบเอ็ดตึงเหมือนกันนะอย่าคิดเยอะห้า ห้า ยี่ห้า หก หก สาม หก เจ็ด เจ็ด สี่ เก้าก็ประมาณเท่าไหร่หกกว่ากว่าแปลว่าตาเห็นรู้สี่เอ็ดใจเห็นเท่าไหร่หกกว่ากว่า ฟึบ ฟึบได้ไหมเปอร์ x ไง แล้วจุดศูนย์กลางของไฮเปอร์โบลาคือใครนี่ไง ลบก็จะเป็นบวกไง อ่า บวกก็จะเป็นอะไรลบทำหลาย อี พี แล้วเนี่ยอ่าลบเป็นบวกบวกเป็นลบในหลาย อี พี แล้วเนี่ยมันจะสลับกันเนาะเวลาหาจุดศูนย์กลางแล้วตรงนี้ยืด A เนาะครูจะเรียกว่ายืด A นี่ยืด A ยืด A เป็นสี่ตรงนี้ก็ยืด A เป็นสี่นี่เราต้องรู้นี่การวาดไฮเปอร์โบลาเขาเรียกว่า accessory hyperbola แปลว่าจุดยอดตรงนี้ต้องหาได้ ดูนะ ยืดตามแกน x y ไม่เกี่ยวอย่าไปยุ่งกับ y นะขอร้อง ตรงนี้เป็นสามนะ ถอยซ้ายสี่อันได้เลย นึกถึงเส้นจำนวนสิอ่ะ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่งถอยหนึ่ง สอง สาม สี่แปลว่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่ ลบหนึ่ง y เป็นลบสองครูทำไม y ไม่เปลี่ยนเมื่อกี้พูดว่าอะไร เปลี่ยนยืดที่ x ถูกไหมเราทำแกน x y ไม่เกี่ยว